สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี Big Survey ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับผมนะ วันนี้ไม่ได้เอา พระมารีวิวเป็นรุ่นนะครับ แต่ว่า มา มาเช็คนะครับ มาเช็คพระเพราะว่า สั่งพระไปนะครับ สั่งพระไปตั้งแต่ ก่อนก่อนสิ้นปีนะครับ ก่อนสิ้นปีหกสี่นะครับผมแล้วก็ เพิ่งมาได้วันนี้นะครับนะเพิ่งมาได้วันนี้วันที่สี่ นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็ระหว่างสิ้นปีนี้ก็ ขนส่งหรือว่าอะไรก็หยุดไปนะครับนะก็คนที่เขาส่งผ้ามาก็อาจจะ ช้าหน่อยนะช้าหน่อยนะ เพราะว่าสิ้นปีนะครับ ผมเขาก็ไป พักผ่อนนะครับ หยุดกันนะครับนะหยุดยาวนะครับ หลายวันนะครับ นะบาง บาง ที่ผมสั่งไปยังไม่ยังมีอีกหลาย นะครับหลายหลายชุดอยู่นะสองประมาณอีกสักสองสามชุดในประมาณนี้นะอีกสามชุดนะเพราะว่ายังไม่มานะครับผมเพราะว่าเขา อ่า อยู่ช่วงปีใหม่นะครับนะอยู่ช่วงปีใหม่นะผม ผมสั่งพระตอนช่วงปีหก อ่าปี วันที่วันที่สามสิบเอ็ดนะครับสามสิบเอ็ดธันวาคมหกสี่นะ ก็เลยข้ามปีมานะครับ ถึงวันนี้วันที่สี่เลยนะครับ ก็มาดูพระกันนะครับผม นะแพ็คมานะครับ แพ็คมาอย่างดีนะใส่ซีลมานะผมแกะกล่องไปแล้วนะครับแกะกล่องไปแล้ว นะครับก็มีหลายรุ่นนะครับ มีหลวงพ่อทองนะครับผม นะฮะหลวงพ่อทองหลวงพ่อพัฒน์นะครับ นะ เจริญพรกลางนะครับผมนะที่เอามานะเดี๋ยวมาเช็คดูว่าครบไหมนะครับ นะที่สั่งไปนะรายการมี มาครบไหมนะ ประมาณสักสิบเอ็ด นะครับประมาณรวมแล้วประมาณสิบสามเหรียญนะ มีท้าวเวสสุวรรณนะครับผมรุ่นยกฐานะ นะทองนำฤกษ์ทองนำโชคอะไรประมาณนี้นะหนึ่งรุ่นนะครับ แล้วก็ มีรุ่นทองพันล้านนะครับผมหลวงพ่อทองนะครับ ประมาณสักสี่รุ่นนะครับแล้วก็ เจริญพรหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม ก็ประมาณสักห้ารุ่นได้นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับก็ นะ อันนี้ นี่หลวงพ่อหลวงพ่อ หลวงพ่อทองนะผมนะรวยทรัพย์ไตรมาสนะครับ รวยรุ่นรวยทรัพย์ไตรมาส หกหนึ่งนะครับสร้างปีหกหนึ่งแล้วนะ นี่ก็รายการเยอะมากนะรุ่นนี้นะแล้วก็ มีรู้สึกว่าจะมีอยู่สามพิมพ์นะครับมีข้าวหลามตัดแล้วก็ มีข้าวหลามตัดแล้วก็มี มีเหรียญวงวงกลมวงรีนะฮะผมได้ข้าวหลามตัดนะเป็นข้าวหลามตัดมานะเนื้อทองแดงนะครับผม นะครับ เนื้อทองแดงนะเหรียญจะดูเก่าๆหน่อยนะ นะเดี๋ยวก็จะมาทำเป็น รายการนะผมนะ มาเจาะลึกอีกทีนะครับผมในคลิปต่อไปนะคลิปนี้ก็มาเปิดดูกันก่อนนะเช็คของนะครับผมเช็คของก่อน นะ กล่องเดียวกันนะมานี่นะฮะเจริญพรนี่ก็ตลับพระนี่สวยมากนะสีฟ้าเลยนะครับแต่ตลับพระเจริญพรกลางนะ เจริญพรกลางนี่ได้เอาทันหน่อยก็เอาหลายรุ่นหน่อยนะ แต่ว่าสวยๆอย่างนั้นนะเจริญพรกลางนี่สวยนะครับแล้วก็เหรียญนี่ รับรองได้ว่าอนาคตนี่คือ นะตามหากันแน่นอนนะร้อยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม นะเจริญพรกลางหลวงพ่อพัฒน์นี่นะฮะ แล้วก็หลวงพ่อหลวงพ่อทองนะเนี่ยทองพันล้านนะครับ เนี่ยคือเหรียญสวยแล้วก็ที่สำคัญคือ นะชื่อนี่ดีมากนะเป็นชื่อก็มงคลนะครับเหรียญก็สวยนะวิธีดีนะฮะ รัดหนังยางไม่ด้วยนะ มีอยู่สี่ นะแพ็คมาสี่ พันมาสี่ก้อนนะครับสี่ก้อน กล่องเดียวกันนะ ผมแกะกล่องทิ้งไว้แล้วนะ ตลับผ้าสีฟ้านะ ราคาค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะครับเป็นล่างๆนี่ก็หลักหลักร้อย นะครับร้อยขึ้นนะครับร้อยสองร้อยนะถ้าเป็นเนื้อบนก็ โอ้ นะ ออกใหม่ๆก็หลักพันแล้วครับเจริญพร ยิ่งเนื้อเงินนี่สองสองสามพันนี่ยังต่ำเลยนะครับแย่งกันประมูลนะครับ มาเช็คดูนะครับผม นะครับเจริญพรนี่มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดนะครับเจ็ดลุ้นนะครับ นะเจริญพรกลาง เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามนะสิบสามลุ้นนะครับแล้วก็ ท้าวเวสสุวรรณนี่ยังเป็นซีนเดิมนะผมนะยังยังไม่ได้แกะซีนนะครับผม นะเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวแกะซีนดูข้างในอีกทีนะเพราะว่าสวยนะครับเจริญพรเอ้ยท้าวเวสสุวรรณหลงนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับ อ่า ยกฐานะทองนำโชคนะครับหลวงพ่อทองนะครับผมนะรุ่นนี้นะกำลังออกเลยนะ กำลังออก ปีปีหกสี่นะครับผมที่ผ่านมานะครับเดือนธันวานะครับผม นะ หนึ่งวุ้นนะครับครบนะครับผมนะเดี๋ยว อันนี้ก็ แกะดูนะครับ นี่ข้าวหลามตัดนะนี้ แล้วก็ ทองพันล้านนะครับ นี่ครับ รู้สึกว่าผมจะยกมาเลยนะครับรุ่นชุดนี้นะ เป็นชุดเลยนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมเป็น เป็น สองเค นะครับผม เก็บไม่ทันเลยนะครับนะเก็บไม่ทันนะแย่งกันนะฮะแย่งกัน นะมี สามเค ด้วยนะแต่ผมเอาเดี๋ยวได้ สองเค มานะครับผม ลงยาเขียวนะครับแล้วก็ลงยาแดงนะครับผม นะ สวยนะครับ แล้วก็มีทองทิพย์นะครับ มีทองทิพย์รุ่นหนึ่งเนี่ยทองทิพย์ซาตินนะครับผมรุ่นนี้นะเนี่ย นะครับ เนื้ออ่า รุ่นนี้นะฮะรุ่นรุ่นนี้คือ ทองทิพย์ซาตินนะครับลงยาลงยาอ่าน พื้นน้ำเงินนะครับคุยพื้นนะสวยนะ แล้วก็ ข้างบนสีน้ำเงินนะครับซุ้มนะเนี่ยสวยนะครับเหรียญหลวงพ่อทองนะ นะเป็นเป็นอ่า เรียกว่า เป็นเสมานะครับผมนะพิมพ์ใบเสมานะนี่ครับ เนี่ยสวยมากนะ เนี่ยสามลุ้นเนี่ยเป็นอ่าสอง สองเคนะครับเนื้อ สองเค นะ นี่สองลงยาน้ำเงินลงยาแดงลงยาเขียวนะครับผมเนื้อ สองเค นะครับ นะทองทองพันล้านนะหลวงพ่อทองนะ นะครับ สามลุ้นนะ นะ สองเค นะครับ สองเค เอ่อ น่าจะอันนี้องค์นี้หน้ากากทองทิพย์นะครับหน้ากากทองแดงนะครับผม แล้วก็ อันนี้น่าจะ เป็นหน้ากาก หน้ากากเงินนะครับผม น่าจะ อ่าพายเงินนะครับพายเงินนะองค์นี้ นะ เงินเงินทองนะครับ นะหน้ากากทองเออหน้ากากพายเงินนะครับ อาบเงินนะครับคล้ายๆคล้ายๆเนื้อเนื้อเนื้อเงินเลยนะเพราะว่า ใสมากนะครับผม ใสใสยังกับเนื้อเงินนะครับ นะครับ สองเค นะครับผมลงยาสวยมากนะ สามสีนะน้ำเงินเขียวแดงนะครับผมนะเก็บมาหมดเลยนะเก็บมาหมดเลยชุดนี้นะ ชุดนี้เก็บมาหมดเลยนะโอ้เหรียญนี้ครับ เหรียญนี้สวยมากนะครับ ยังกับเนื้อเงินนะครับผม นะสอง สองเคนะโอ้รหัสโค้ดหนึ่งหนึ่งด้วยนะครับผม นะรหัสโค้ดหนึ่งหนึ่งนะครับ เนื้อสาม เค นะครับ เนื้อ สอง เค นะ เหรียญนี้ นะครับ สองเหรียญนี้มีตอกนะครับ สองสองเหรียญนี้มีตอกเลข เรียกว่าอักขระเลขโค้ดเลข ตอกอ่า นะครับตอกอักขระนะครับนะเป็นยันนะครับ แต่ว่า แต่มีเหรียญเดียวนะครับเหรียญเดียวเหรียญนี้นะไม่มีนะครับ แปลกนะเหรียญนี้ไม่มีนะ จะเป็น ลืมตอกหรือเปล่าหรือว่าจะเป็น เนื้อวิเศษหรือเปล่าครับ นะ จะเป็นเนื้อพิเศษหรือเปล่านะ เป็นเหรียญพิเศษหรือเปล่านะครับลืมหรือว่าลืมตอกนะครับผม นะดูสิครับ อันนี้เลขโค้ดสามนะครับเลขโค้ดสาม เลขโค้ดสามเลขโค้ดหนึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็องค์นี้ เลขโค้ด สองหลักเหมือนกันนะครับผม เลขโค้ดอะไรครับเนี่ย นะ เจ็ดนะครับผมสี่เจ็ดหรือเปล่านะครับน่าจะสี่เจ็ดนะครับผม สองหลักนะครับอันนี้หลักเดียวนะ หนึ่งหลักสองหลักนะครับผมนะ สวยนะฮะสวย นะประมาณนี้นะ อืม นะครับแล้วก็มาดูเจริญพรนะครับเจริญพรกลางกันนะครับความสวยงามนะมี มีอยู่สอง เอ่อมีขอบธรรมดานะผมแบบเต็มองค์แล้วก็ขอบป้องอ้อยแบบครึ่งองค์นะครับ แล้วก็ขอบ นะครับขอบเอ่อหลวงพ่อนะครับองค์องค์เต็มแบบ แบบขอบธรรมดานะครับนี่อันนี้เป็น ทองแดงมันปูนะครับ นะทองแดงมันปูนะครับผมสวยนะครับสวยงามนะครับ สวยงามนะ ทองแดงมันปูนี่ปิดมา รายการนี้ หกจุดแปด นะปิดมาสองเหรียญเลยนะครับ เป็นเหรียญที่สวยนะครับทองแดงมันปูนะครับ นี้แบบครึ่งองค์นะครับผม อันนี้ทองแดงลมดำหน้ากากอัปปาก้านะครับ ทองแดงลมดำหน้ากากอัปปาก้านะครับสวยมากนะครับ สวยงามนะเหรียญนี่หัวงานหน้ากากนะครับแล้วก็อันนี้ขอบป้องอ้อยนะครับในเจริญพรเจริญพรกลางนะ นะอนาคตนี่ ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับนะ ตอนนี้พระกำลังออกนะเช่าหาบูชากันได้นะครับผม เอฟ ซี นะ เมตตามหานิยมนะครับ นะ ออกปีหกสี่นะเนี่ยดูเหมือนเจริญพรเจริญพรล่างนะใบหน้าหลวงพ่อพัฒน์นะครับดูเหมือนดูแบบ เหมือนเจริญพรล่างเลยนะครับแบบนี้เลยนะ นะครับใครที่มีเจริญพรล่างนะเอามาเปรียบเทียบได้นะ นะใบหน้าหลวงพ่อเจริญพรกลางแบบนี้นะ สวยงามนะครับ รู้สึกว่า ขอบครึ่งองค์นี้จะเอามาสองเหรียญนะฮะที่เหลือนี่เป็น อันนี้น่าจะทอง อ่า อันนี้ทองฝาบาทนะฮะ อันนี้ทองเหลืองนะครับ เนื้อทองเหลืองนะครับ หลังเรียบนะครับผม เนื้อทองเหลืองหลังเรียบนะ มีแค่ตอกทอทหารลอลิงนะครับ นะครับ นะทองเหลืองนะทอรอนะครับผม ทอรอนะครับ รายการที่ สี่จุดสี่ นะครับผมสวยนะครับสวยขอบป้องอ้อยด้วยนะครับ นะ เหรียญเหรียญเต็มขอบป้องอ้อยนะ นี่ครับโอ้โหนี่ก็สวยครับผม นี่ก็สวยครับ เอฟ ซี อันนี้เป็นทองแดงลมดำหน้ากากทองเหลืองนะฮะ ทองแดงลมดำหน้ากากทองเหลืองนะ นะครับคร่าวๆนะครับผมนะ เพราะว่าต้องมาทำคลิปอีกทีนะ เจาะเจาะข้อมูลนะครับผมคือหาข้อมูลมาข้อมูลเยอะนะครับข้อมูลชัดเจนนะ นะ การสร้างของคุณป๋องนะครับนะของป๋องสุพรรณการันตีนะรายการก็ชัดเจนนะ แต่ละรุ่นนะ นี่ครับอันนี้เป็นอัปปาก้าครึ่งองค์นะครับผมขอบป้องอ้อยนะสวยมากนะครับสวยงามนะครับ สวยงามนะครับเหรียญนี้ นะครับรู้สึกว่าเหรียญนี้จะเอามาสามร้อยห้าสิบนะครับสามร้อยห้าสิบนะออกใหม่ๆนะ แย่งกันนะสามร้อยห้าสิบนี่นะ นะครับ ค่าลงยานี่ก็ แบบเต็มองค์นี่ก็โอ้โหแพงขึ้นอีกครับ อันนี้ออกใหม่ๆนะครับผม ถามว่าแพงไหมก็ไม่แพงนะครับก็ ไม่ต่างจากอ่าก็เหมือนเหรียญทั่วๆไปที่ นะครับที่เราสร้างกันนะครับรุ่นอื่นๆนะครับนะก็ราคานี้นะฮะ แต่ว่า เนื้อเงินก็ราคาหลักพันขึ้นเหมือนกันนะครับก็ทุกทุกทุกอันนี้นะทุกรุ่นนะเพียงแต่ว่าออกใหม่ๆก็ราคานี้ครับนะแต่ว่าอนาคตอะ อนาคตนะครับแน่นอนนะครับอีก ไม่แค่เดือนสองเดือนนะครับผ่านจากนี้ไปนะมกรามกรากุมภามีนาเมษาประมาณนี้ก็ คือ ราคานี้คือคนไม่อยากไม่อยากอันนี้แล้วนะไม่ไม่อยากให้ไม่อยากปล่อยแล้วนะครับผมนะ นะเขาก็ ช่วงนี้กำลังออกนะครับผมนะก็เลย เหรียญก็อยู่ในราคานี้นะครับ นะเจริญพรกลาง นะครับเจริญพรล่างเจริญพรบนก็ไปหมดแล้วนะครับราคานะ นะจับต้องไม่ได้แล้วครับจับต้องยากแล้วครับผม นะ แค่มีเงินก็ยังไม่ได้เลยครับนะหาหายากนะครับผม อันนี้ก็ ทองแดงนะครับ ทองแดงมันปูนะครับ ทองแดงมันปูหน้ากาก หน้ากากทองเหลืองนะครับ ทองแดงมันปูหน้ากากทองเหลืองนะครับผม นะทองแดงมันปูหน้ากากทองเหลืองนะ สวยนะครับสวยงามนะครับผม สวยงามอลังการงานสร้างนะ ทองแดงลมดำทองแดงมันปูนะครับ หน้ากากงานหน้ากากนะครับผมงานหน้ากากทองเหลืองนะ รุ่นนี้ไม่มีรุ่นนี้ไม่มีทองทิพย์นะครับผม เอฟ ซี นะทองทิพย์ไม่มีนะครับผม ก็คือ รายการก็จะประมาณนี้นะ องค์เต็มนะครับ องค์เต็มขอบป้องอ้อยนะครับ แล้วก็ องค์เต็มนะครับ นะองค์เต็มขอบธรรมดานะครับ แบบนี้นะฮะ ขอบป้องอ้อยนะครับขอบธรรมดานะครับองค์เต็มนั้นแล้วก็ ครึ่งองค์นะครับ ครึ่งองค์ ขอบป้องอ้อยนะครับ นะรู้สึกว่า ครึ่งองค์นี่ จะไม่มีขอบ จะไม่มีขอบธรรมดาแบบนี้นะรู้สึกว่าครึ่งครึ่งองค์นี่จะเป็นขอบป้องอ้อยไปเลยนะ ก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะ นะเป็นเป็นสาม นะครับสามพิมพ์นะครับแบบนี้นะฮะ สามพิมพ์แบบนี้นะผม เนื้อรายการก็มีไม่เยอะนะจำง่ายนะครับ นี่ครับแบบนี้เลยนะครับ แต่ว่าจะเป็น มีเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินหน้ากาก อ่า หน้ากากทองคำนะครับก็มีนะแล้วก็มีลงยานะครับผม นะอัปปาก้าลงยานะครับ นะ ก็รู้สึกว่าจะมีอัปปาก้าลงยานะครับ งานอัปปาก้าลงยานะครับผม นะสวยนะครับสวยนะ สวยงาม นะครับปิดมาได้นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก นะครับเจ็ดนะครับเจ็ดเหรียญนะครับผม ก็สวยนะครับสวยมากนะประมาณนี้นะครับผมก็รายการที่ได้มาก็ครบนะ นะครับจะส่งมาให้ครบนะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะ นะ เดี๋ยวขอเก็บภาพก่อนนะครับผม นะ นะประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมนะ เดี๋ยวผมก็เอาพระที่ได้มานะครับรุ่นที่กำลังออกนะมารีวิวให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับผมนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับช่อง Big Survey นะครับผมขอบคุณมากครับผม